โหดไป โหดไป โป้งเรียบร้อย แปดวิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาตัวเด็กๆนะครับ สองดาว สามดาว สี่ดาวไปตี guild raid นะครับ ตัวบอสปิโก้นะครับผม ตัวนี้นะครับบอสปิโก้นะครับ ซึ่งบอสปิโก้เนี่ยมี skill โจมตีค่อนข้างแรง แต่มีจุดด้อยนะครับคือ มันสามารถถูกสะท้อนการโจมตีของตัวเองกลับไปได้นะครับ ซึ่งทีมที่เราจัดคือทีมนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเด็กๆ มีตัวสะท้อน damage อยู่ สาม ตัวนะครับ ไปลองเล่นดูเลยนะครับ ตอนนี้เราปล่อยตัวออกไปนะครับ เด็กๆนะครับ กับตัวสะท้อน damage เราใส่ไว้ สาม ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ปล่อยไปเรื่อยนะครับ นี่ผมกด auto นะครับ อ้าวจบเรียบร้อย โอ้โห วันนี้ไวมากนะครับ ประมาณ สิบสี่ วิเอง สุดยอดนะครับ ขอสะท้อนทีเดียวนี่คือถึงตายแน่นอนนะครับ ต่อเลยดีกว่าครับ ยาวๆ นี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปล่อยตัวเด็กๆออกไปนะครับ เน้นนะครับ ตัวควรจะต้องซุปนิดนึงนะครับผม เลเวลเต็มทำให้ตัวสามารถออกได้ไวขึ้นนะครับ พอตัวออกได้ไวก็จะเยอะนะครับ รวมเป็นกองใหญ่เลยนะครับ ที่รับ buff นะครับ พอเราโดน skill ของตัวปิโก้เข้าไปเนี่ย อย่างนี้นะครับ ตุ้มเรียบร้อย ทีเดียวนะ ขอทีเดียวเท่านั้นนะครับ กลับบ้านเก่าครับ แน่นอนเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งเกมขอเขายิง skill ครั้งเดียวนะครับ รับรอง ง่ายๆครับ ง่ายๆ นี่ครับ เน้น เน้น เน้นสะท้อนเป็นหลักนะครับ เนี่ยครับ ยาวๆไป สะท้อนมาเมื่อไหร่ก็จบเกมทันทีนะครับ อันนี้เราก็อย่าประมาทนะครับ ปล่อยตัวสะท้อนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เฮ้ย ยิงสักทีเซ่ ยิงสักที ยิงสักที ขอดอกเดียว ตุ้ม อ่า อย่างนี้นะครับ เรียบร้อย มันก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องลุ้นให้เขายิง skill นิดนึง ถ้าเขาไม่ยิง skill นี่ damage เราไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวเด็กๆทั้งนั้นเลย เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมพยายามรวมคลิปนะครับ หลายๆคลิปใน week นี้นะครับ รวมกันนะครับ เป็นตอนๆจะได้เห็นชัดๆนะครับว่าเราใช้ตัวเด็กๆ และสะท้อน damage กันยังไงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ดูนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ วิธีการเล่นเนี่ย ผมจะปล่อยตัวเด็กๆวิ่งออกไปก่อนเป็นฝูง auto เลยครับ ผมไม่คิดอะไรมาก auto ครับ ปล่อยเนี่ยนะครับสักสองสามรอบแล้วก็เปลี่ยนนะครับ มันจะหมุนได้ประมาณสัก สองรอบ แล้วก็เนี่ยครับ เรียบร้อย แปดวิ สวยๆครับ อืม ทำลายสถิติ สวยงามครับ เนี่ยครับ วิธีไม่ยากเลย ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีตัวเด็กๆ เราเน้น เน้นปริมาณนะครับ ออกมาให้เยอะๆ เยอะๆ เน้นตัวที่แร่น้อยๆ ปล่อยเยอะๆนะครับ แล้วก็ออกมารับ buff นะครับ buff สะท้อนจากเพื่อนๆ เนี่ยครับ เรียบร้อย อ้าว ไม่ตาย ไม่ตายก็เกือบตายนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ค่อยๆ ค่อยๆนวดไปนะครับ ขอยิงอีกทีแล้วก็จบแน่ๆ อันนี้นะครับ แล้วก็ รอ เราก็ปล่อยรวมๆไปเรื่อยครับ รอ ถ้าเขาใช้ skill แบบเมื่อกี้มาเมื่อไหร่ก็ชนะแน่นอนนะครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆ ปล่อยตัวลงไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับ เฮ้ย ยิง skill ยิง ยิงหน่อยเร็ว ยิงหน่อยเร็ว ยี่สิบวิแล้ว ยิงหน่อยเร็ว เอา เร็ว เราก็พยายามปล่อยไปเรื่อยนะครับ ไอ้ยะ ไม่ยิงเลยเว้ย เฮ้ย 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 สิบวิ ยิง skill โอ้ย เพื่อนตายหมดแล้ว เอา รอบนี้ จะแย่แล้ว ไม่ ไม่รอดแน่เลยรอบนี้ โอ้ ไม่รอด อ้าย
Oh no!
มา เอาใหม่ต่ออีกรอบดีกว่า มา จัดไป จัดไปให้จบ เหลือนิดเดียว มันก็มี error บ้างนะครับ บางทีมันไม่ยิง skill อะไรอย่างนี้ ก็มีขึ้นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ไม่กี่วิเท่านั้นแหละครับ ก็จบได้นะครับ เฮ้ย ยิงหน่อยเซ่ อย่าให้ฉันหน้าแตก ยิงแล้ว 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 เฮ้ย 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 โอเค มาแล้ว โอเค อย่างนี้แหละครับ ถ้ามันยิงมาก็จะก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ยิงมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ โอเค นะครับ โอเค อันนี้นะครับ ตีหัวไปครบแล้ว เดี๋ยวต่อเนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณกิลด์นายศิลปะนะครับ ผมเป็นลูกกิลด์อยู่กิลด์นายศิลปะนะครับ กิลด์นี้สามัคคีดีมากนะครับ เอาต่อนะครับ ต่อนะครับ อันนี้ ยาวๆครับ เหมือนเดิมครับ สังเกตสไตล์นะครับ ผมก็จะปล่อยแบบนี้แหละครับ ปล่อยตัวเด็กๆผสมตัวสะท้อนนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสะท้อนเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น level max ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมใช้เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้ครับ ไม่จำเป็นต้อง max ก็ได้นะครับ ขอให้มีจำนวนออกมาก็พอนะครับ เน้นตัวเล็กๆนะครับ ให้มันเยอะๆนะครับ buff ติดทีเดียวก็เห็นผลนะครับ นี่นะครับ เราเน้นตัวใช้แร่น้อยนะครับ แล้วก็บวกการใส่เกียร์ตัวเกิดให้ไวๆนะครับ นี่นะครับ ผมพยายามแบบ วนคลิป เรื่อยๆทั้งอาทิตย์นะครับ ให้ดูนะครับว่าที่ผมเล่นเนี่ย ยังไงบ้าง บอสนี่เวลเก้าสิบเก้านะครับ แม็กซ์สุดแล้วนะครับ ยิงสะท้อนทีนี่แบบว่ามหาศาลมาก บางคนได้เห็นทีเดียวตายนี่มันแรงแค่ไหน ก็แรงมากครับ เนี่ยครับ ขอดอกเดียวครับ เรียบร้อย เนี่ยครับ ความแรงระดับโหเป็นหมื่นสี่หมื่นกว่าล้านว่ะ แรงมาก นะครับ สุดๆครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ขอให้ดาบหมดครับทั้งวีค น้องๆที่ ดูที่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้ผมรวมคลิปทั้งวีคนะครับ ต่อเป็นช่วงๆครับ ตีได้วันละสามไม้นะครับ แต่ผมมาเรียงต่อกันให้เห็นชัดๆนะครับว่าการจัดตัวแบบนี้นำมาใช้ได้นะครับ ตัวบางตัวที่เห็นแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ นำมาใช้กิลเลดได้นะครับ เราเน้นตัวที่ใช้แร่น้อยนะครับ นำมาใช้ได้ครับ นี่นะครับ จัดไปให้เห็นเห็น ยาวไปครับ ยาวไป นะครับ เน้นปล่อยไปเรื่อยแล้วเนี่ย ใครถ้ามีตัวเหมือนผมนี่จะใช้แบบผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะเปิดเกียร์ให้ดูนะครับ ว่า เราใช้เกียร์แบบไหนกันบ้าง ตัวไหนใช้เกียร์แบบไหนนะครับ มีวิธีการคำนวณยังไงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเปิดเกียร์ทีละตัวให้ดูเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราหวดกันไปก่อนนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยาวไป โอ้ยไม่ต้องถึงหนึ่งวินะครับ บางบางทีนี่ แป๊บเดียวก็จบนะครับ ขอแค่มันใช้ skill เท่านั้นแหละครับ ไม่ยาก เน้นพวกตัวสะท้อนนะครับ กับตัว เด็กๆนะครับ เน้นออกมา สะท้อนเยอะๆ ยิ่งตัวเยอะ บอสยิ่งเจ็บหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงเน้นตัวแร่น้อยๆ เกิดไวๆนะครับ เนี่ยนะครับ ตุ้มเดียว ยี่สิบสามสิบ ตัวโดนกันไปแป๊บเดียวครับ ทั้งกองคูณกันไปแบบ สี่หมื่นกว่าล้าน โคตรแรง โคตรแรง บอกเลย ยาวไป ตอนนี้นะครับ ก็หวดไปครบสามไม้นะครับ เกลี้ยงแล้ว โอเค ขอบคุณกิลด์นายศิลปะอีกครั้งนะครับ โอเค ผมตัดมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่า ผมใช้ตัวละครอะไรยังไงบ้างนะครับ เกียร์ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูในทีม โอเค เข้าไปใน Setup Team นะครับ โอเค ทีมของผมนะครับ นี่เลยนะครับ เบาเตียวหุยนะครับ key หลักเลยนะครับสำหรับการสะท้อนนะครับ skill นะครับ skill แรกเป็นการโจมตีแล้วก็ cancel buff ศัตรูนะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสแต่ skill สำคัญคือ skill สองเนี่ยครับ สะท้อนการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา เจ็ด วิ เพิ่มเลือด สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วิเช่นกัน แล้วก็เพิ่ม Defense นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือบราวน์ตัวตลกนะครับ อันนี้นะครับ skill สำคัญอยู่ skill แรกนะครับ สะท้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโจมตีมาโดนไปเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเพิ่มการใช้ skill นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถือว่า skill ดีนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ อันนี้เป็น skill โจมตีตามปกติทะลุอมตะนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเป็นตุ๊กตานะครับ ถือว่าป่วนได้ประมาณนึงนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับบาวเทพสุดเก่าๆนะครับ แต่ skill จึงใช้ได้ดีนะครับ skill หนึ่งเป็น skill โจมตีนะครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดพลังป้องกันเวท แล้วก็ป้องกันกายภาพนะครับ สองหมื่น นะครับ แล้วก็ ลดอัตราการหลบหลีกนะครับ skill สองสำคัญนะครับ สะท้อน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ skill ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มการหลบหลีกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้สำคัญนะครับ ต้องการจาก skill นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามตัวนี้เป็น key highlight นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเด็กๆกันนะครับ เด็กๆเราใช้ตัวเนี่ยนะครับ บราวน์ชุดแดงนะครับ อื้อหือ สามดาว แต่ทุกตัวเราเน้น max นะครับ สังเกตเกียร์นะครับ ผมใช้เกียร์เกิดไวนะครับ ไม่ต้องแคร์มันจะมี skill อะไรทั้งสิ้น เราเน้นออกไวอย่างเดียวนะครับ ทุกช่องนะครับ Ranger Time นะครับ Ranger Regeneration Time นะครับ ก็คือเกิดตัวไวนะครับ ใส่ทั้งสามช่องเลยนะครับ เกียร์แบบนี้เลยนะครับ สามช่อง สังเกตนะครับ หกจุดห้า ลบไป ห้าจุดสอง เหลือ หนึ่งจุดสาม วินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย cooldown แค่ หนึ่งจุดสาม วิก็ปล่อยออกมาได้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ เพื่อนๆน้องๆอาจจะมาไม่ทัน แต่ผมใช้เกียร์แบบเดียวกันเลยนะครับ สังเกต cooldown นะครับ เหลือ หนึ่งจุดสาม วิเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ไมกี้นะครับ สองดาวนะครับ แร่แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เกิดก็ หนึ่งจุดสาม วิเหมือนกันนะครับ ลอกเกียร์กันไปเลยครับ สามอันนี้ ต่อไปนะครับ ไทเกอร์นะครับ ตัวกากๆนะครับ สามดาว นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสาม วิ ใส่เกียร์นี้เขาเรียกเกียร์ หนึ่งจุดสาม วินะครับ สามอันนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ สกอตนะครับ ตัวป่วนได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม วิเหมือนกันนะครับ มี skill อมตะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอยจะกันได้ประมาณนึง อันนี้รอนนะครับ สังเกตนะครับ สามจุดห้า แต่หักลบยังไงก็เหลือแค่ หนึ่งจุดสาม นะครับ เพราะว่าเกียร์มันบังคับต่ำสุดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ เกรนนะครับ ตัว สี่ ดาวนะครับ ตัวนี้ใช้แร่น้อยแค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งจุดสาม เหมือนกันนะครับ ลอกกันไปใช้ได้นะครับเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับ เราเน้นตัวที่เรามีนะครับ เน้นให้เลเวลมันเต็มนะครับ ไม่จะเป็น หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาวได้หมดนะครับ ขอให้ใช้แร่น้อยๆนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์นี้เข้าไปนะครับ รับรองแหลมเลย แล้วก็ใส่ตัวสะท้อนลงไปสองสามตัวนะครับ เลเวลเนี่ยไม่ต้อง max ก็ได้นะครับ แค่แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ อย่างผมนี่ก็ใช้แค่ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งสั่นกุ้งกิ้งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ